หัวใจที่ถูกปลดปล่อยด้วยการให้อภัย โดยอาจารย์รัตนาทิสเดล ครูนา พระธรรม มัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 35 สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ มีใครในที่นี้เคยรู้สึกว่าการให้อภัยใครสักคนเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตบ้างไหมคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่พูดจาทำร้ายจิตใจเรา คนในที่ทำงานที่เอาเปรียบ หรือแม้แต่คนในครอบครัวที่ทำให้เราผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามที่เราอาจจะเคยถามในใจ ก็คงไม่ต่างจากคำถามที่เปโตรทูลถามพระเยซูในวันนี้ค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ควรยกโทษให้พี่น้องที่ทำผิดต่อข้าพระองค์สักกี่ครั้ง ถึง7ครั้งเชียวหรือ ในวัฒนธรรมยิวนั้น การให้อภัย3ครั้งก็ถือว่าใจกว้างมากแล้ว เปโตรคงคิดว่าการเสนอ7ครั้งของเขานั้นเป็นจำนวนที่สูงและแสดงถึงความเมตตาอย่างสุดแล้ว แต่คำตอบของพระเยซูนั้นน่าทึ่งมาก พระองค์ตรัสว่า เราไม่ได้บอกท่านว่า7ครั้ง แต่70ครั้งคูณ7ซึ่งหมายถึงการให้อภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อจะอธิบายเรื่องที่ยิ่งใหญ่นี้ พระเยซูจึงทรงเล่าคำอุปมาเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมาก คือเรื่องทาสที่ไม่ยอมให้อภัย หนี้ที่ไม่อาจชดใช้ และพระคุณที่เกินความเข้าใจ ในเรื่องนี้มีทาสคนหนึ่งเป็นหนี้กษัตริย์ถึง 10,000 ตะลัน พี่น้องอาจจะฟังแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเราเข้าใจมูลค่าของมันเราจะตกใจค่ะ 1 ตะลันมีค่าเท่ากับค่าแรงประมาณ 20 ปี ดังนั้น 10,000 ตะลันจึงมีค่าเท่ากับค่าแรงถึง 200,000 ปี นี่ไม่ใช่หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ผ่อนบ้านนะคะ แต่มันเป็นหนี้ที่ต่อให้เขาและครอบครัวทำงานชั่วชีวิต ก็ไม่มีวันใช้หมด มันคือหนี้ที่เป็นไปไม่ได้ ภาพของทาสคนนี้ก็คือภาพของพวกเราทุกคนต่อหน้าพระเจ้า ความบาปของเราเป็นเหมือนหนี้ก้อนใหญ่มหาศาล ที่เราไม่สามารถชดใช้ได้ด้วยความดีของตัวเองเลยแม้แต่น้อย เมื่อทาสคนนั้นกราบวิงวอน กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยความสงสาร ก็ทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมาก คือส่งยกหนี้ให้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ผ่อนผัน แต่ลบล้างหนี้200,000 ปีให้เป็นศูนย์ในพริบตาเดียว นี่คือภาพของพระคุณของพระเจ้า คือการได้รับสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับ นั่นคือการอภัยโทษบาปทั้งหมดของเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ หนี้เล็กน้อยและหัวใจที่คับแคบ เรื่องน่าจะจบลงอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ แต่ทาสคนนั้นที่เพิ่งได้รับการปลดปล่อย กลับเดินออกไปเจอเพื่อนทาสอีกคนที่ติดหนี้เขาอยู่ 100 เดนาริอัน 100 เดนาริอันมีค่าเท่ากับค่าแรง 100 วัน ถ้าเทียบกับหนี้ 200,000 ปีที่เขาเพิ่งถูกยกให้ มันเหมือนกับอะไรคะ ตัวอย่างนะคะ มันเหมือนกับมีคนใจดีเพิ่งจ่ายหนี้บ้าน 10 ล้านบาทให้คุณจนหมดสิ้น แต่คุณกลับเดินไปทวงเงินค่ากาแฟ 60 บาทจากเพื่อนอย่างเอาเป็นเอาตาย ทาสคนนั้นบีบคอเพื่อนแล้วบอกว่า แกต้องใช้หนี้ให้ข้า ทั้งๆที่เพื่อนก็กลับอ้อนวอนเหมือนกับที่เขาทำกับกษัตริย์ แต่เขาไม่ยอมและจับเพื่อนไปขังคุก เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นหัวใจของเราได้ชัดเจนมาก เรามักจะมองเห็นความผิดของคนอื่นที่ทำกับเราเป็นเรื่องใหญ่โตเสมอ แต่เรากลับลืมไปว่า พระเจ้าได้ทรงให้อภัยความผิดบาปที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นของเรามากมายขนาดไหน ทำไมเราถึงให้อภัยได้ยาก และการให้อภัยคืออะไร หลายครั้งที่เราให้อภัยไม่ได้ เพราะเราเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคืออะไร การให้อภัยไม่ใช่การลืม เราอาจจะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นมาควบคุมเรา ตัวอย่างนะคะ เรื่องในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานอาจจะแย่งผลงานเราไปนำเสนอเจ้านายทำให้เราเจ็บใจและโกรธมาก การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่า ฉันลืมเรื่องนั้นไปแล้ว แต่คือการตัดสินใจในใจเราว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ความโกรธนี้ทำลายชีวิตการทำงานและความสุขของฉัน ฉันมอบเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้า ไม่ใช่การคืนดีเสมอไป เราให้อภัยได้ แม้ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม โดยเฉพาะในกรณีที่มีการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจอย่างรุนแรง ตัวอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ของเรา คนรักอาจจะนอกใจเรา นี่คือความเจ็บปวดที่รุนแรง การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเราเองจากความแค้น ไม่ใช่การอนุญาตให้เขากลับมาทำร้ายเราอีกหากยังไม่มีการกลับใจที่แท้จริง ไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ถูกต้อง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าการกระทำนั้นถูกต้อง แต่เราเลือกที่จะมอบการตัดสินนั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ตัวอย่างเรื่องคำพูดนะคะ ญาติพี่น้องสนิทอาจจะพูดจาดูถูกเราต่อหน้าคนอื่น ทำให้เรารู้สึกอับอาย การให้อภัยคือการเลือกที่จะไม่เก็บคำพูดเหล่านั้นมาตอกย้ำตัวเอง และไม่พูดแก้แค้นเขากลับไป แต่เลือกที่จะเมตตาเขา การให้อภัยคือการตัดสินใจที่จะยกเลิกหนี้ที่คนอื่นติดค้างเรา และปลดปล่อยตัวเองออกจากความขมขื่น ผลของการไม่ให้อภัย สุดท้ายเมื่อกษัตริย์ทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็กริ้วและสั่งให้ลงโทษทาสใจร้ายคนนั้น และพระเยซูก็สรุปอย่างชัดเจนว่า พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทำต่อพวกท่านอย่างนั้น ถ้าพวกท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจของพวกท่านเอง นี่เป็นคำเตือนที่จริงจังนะคะ การไม่ยอมให้อภัยก็เหมือนกับเราดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คือตัวเราเอง เราจะถูกจองจำอยู่ในคุกแห่งความขมขื่นและความโกรธ ตัวอย่างนะคะ เพื่อนรักทะเลาะกันอย่างรุนแรงและไม่ยอมคุยกันเป็นปีๆ ทั้งสองคนต่างก็คิดถึงกัน แต่ไม่มีใครยอมลดทิฐิลงก่อน ทั้งสองคนต่างก็ติดอยู่ในคุกของตัวเองที่สร้างขึ้นจากความโกรธและความเสียใจ การให้อภัยคือลูกกุญแจที่จะไขประตูคุกนั้นออกมา ตัวอย่างการให้อภัยตัวเอง บางครั้งคนที่เราให้อภัยได้ยากที่สุดก็คือตัวเอง เราอาจจะเคยทำผิดพลาดร้ายแรงในอดีต และยังรู้สึกผิดอยู่เสมอ แต่เมื่อเราเข้าใจว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ได้ยกหนี้อันมหาศาลให้เราแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับการอภัยนั้นและให้อภัยตัวเองด้วย อย่าทำตัวเหมือนทาสที่ไม่ยอมยกหนี้ให้ตัวเอง ทั้งที่กษัตริย์ยกให้หมดแล้ว บทสรุป ผู้ที่ได้รับพระคุณย่อมต้องสำแดงความเมตตา พี่น้องคะ คำเทศนานี้ไม่ได้บอกว่าการให้อภัยเป็นเรื่องง่าย แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และจำเป็นสำหรับชีวิตคริสเตียน เพราะมันคือหัวใจของข่าวประเสริฐ พระคัมภีร์ย้ำเรื่องนี้กับเราเสมอ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 32 บอกให้เรามีใจให้อภัยกันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยเรา โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 13 บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าให้อภัยเราอย่างไร เราก็จงทำอย่างนั้น กุญแจสำคัญของการให้อภัยไม่ได้อยู่ที่การพยายามเค้นความรู้สึกดีๆออกมาจากใจ แต่เริ่มต้นจากการมองย้อนกลับไปที่กางเขน และตระหนักว่าพระเจ้าได้ทรงให้อภัยหนี้สินบาปที่ยิ่งใหญ่ของเรามากมายขนาดไหน เมื่อเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเราได้รับการอภัยมากเพียงใด เราก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ ดังที่ C.S. Lewis กล่าวไว้ว่า การเป็นคริสเตียนคือการต้องให้อภัยในสิ่งที่ไม่น่าให้อภัย เพราะพระเจ้าได้ทรงให้อภัยสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยในตัวคุณแล้ว
วันนี้มีใครไหมคะ ที่คุณต้องปลดปล่อยเขาออกจากคุกในใจของคุณ มีหนี้ก้อนเล็กๆอะไรไหม ที่คุณยังกำแน่นไว้ ทั้งๆที่พระเจ้าได้ทรงยกหนี้ก้อนมหาศาลให้คุณแล้ว
ขอให้เราทูลขอพละกำลังจากพระเจ้า ที่ช่วยให้เรามีหัวใจเหมือนพระองค์ คือหัวใจที่พร้อมจะให้อภัย เพื่อเราเองจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ท้ายนี้ขอเชิญชวนทุกท่านกล่าวอธิษฐาน และขับร้องบทเพลงร่วมกันนะคะ
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ ที่ทรงย้ำเตือนเราถึงการให้อภัยอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ประทานแก่เราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ พระบิดาเจ้า เรายอมรับว่าหลายครั้งใจของเราก็แข็งกระด้าง และเต็มไปด้วยความขมขื่น เรามักจะจดจำความผิดของคนอื่น และเลือกที่จะกักขังทั้งเขาและตัวเราเองไว้ในคุกแห่งความโกรธเคือง ในเวลานี้ ขอทรงสำแดงให้เราเห็นว่ามีใครบ้างที่เรายังไม่ยอมให้อภัยจากจริงใจ ขอประทานหัวใจที่อ่อนโยนเหมือนพระทัยของพระองค์ ขอประทานความกล้าหาญที่จะเลือกตัดสินใจให้อภัย แม้ว่าความรู้สึกของเรายังเจ็บปวดอยู่ ขอทรงช่วยให้เราจดจำเสมอว่าเราได้รับการอภัยหนี้อันมหาศาลเพียงใด เพื่อเราจึงสามารถสำแดงความเมตตาต่อพี่น้องของเราได้เช่นกัน ขอปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความขมขื่นและเติมเต็มใจเราด้วยสันติสุขที่มาจากการให้อภัย เราอธิษฐานขอมอบทุกหัวใจไว้กับการทรงนำของพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
กี่ครั้งที่ใจต้องทน กี่หนต้องยอมอภัย
7 ครั้งพอหรือไม่กับคนที่ทำร้ายเรา
แต่เสียงพระองค์ตรัสมา ให้ใจได้รู้ว่าการอภัยนั้นมีค่า
เกินกว่าจะนับได้
หนี้สินมหาศาล ที่ฉัน ไม่มีวันใช้คืน
แต่ด้วยรักที่ยั่งยืน พระองค์ทรงยกให้ฉัน
ไม่เหลือสักตะลัน พระคุณนั้น ปลดปล่อยชีวัน แต่แล้วเมื่อฉันเดินไป กลับเห็น ความผิดใคร ที่เล็กน้อยเพียงใด แต่ใจไม่ยอมปล่อยวางลืมว่าเคย รับการอภัย หนี้สินมหาศาล ที่ฉัน ไม่มีวันใช้คืน แต่ด้วยรักที่ยังยืน พระองค์ทรงยกให้ฉัน ไม่เหลือสักตะลัน พระคุณนั้น ปลดปล่อยชีวัน การให้อภัย ไม่ใช่ต้องลืมทุกอย่าง
แต่คือการเปิดทางให้ใจเป็นอิสระเหมือนที่องค์พระเจ้า
ทรงปลดปล่อยเราจากพันธนา หนี้สินมหาศาล ที่ฉันไม่มีวันใช้คืน
แต่ด้วยรักที่ยังยืน พระองค์ทรงยกให้ฉัน
จะขอใช้ชีวัน มอบการอภัยเหมือนที่ได้รับมา
มอบการอภัย
เหมือนที่ได้รับมา